สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับรอกเบสหยดน้ำนะครับจากค่ายของ Seasir นะครับตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ออกใหม่มาอีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับสำหรับในปีนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Seasir รุ่น Commando Carbon นะครับนี่ครับเขาบอกไว้ที่กล่องเลยนะครับอ่ะกล่องก็จะเป็นสีดำตรงนี้นะครับผมก็แบรนด์ Seasir นี่ผมรีวิวมาค่อนข้างที่จะหลายตัวเหมือนกันนะครับก็มี product ออกใหม่มาเรื่อยๆนะครับบอกใหม่มาเรื่อยๆตัวนี้จะจำหน่ายอยู่ที่ใน Lazada นะครับสินค้ามาจากจีนนะครับจีนก็ทาง Seasir ก็ ส่ง product มานะครับนี่นะครับมาให้ผมรีวิวนะครับตัวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่า ผมดูจากสเปคแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ น่าใช้นะครับน่าใช้ในราคาที่ เปิดตัวมาเนี่ยไม่ไม่น่าจะแพงมากนะครับถ้าเทียบกับสเปคนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับใน Lazada นะครับอ่านะครับถ้าช่วงโปรช่วงวันโปรของ Lazada อะไรนี้ก็มีลดลงไปอีกนะครับอ่ะเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเปิดกล่องมานะครับผมก็จะมีตัวรอกนะครับอ่านะครับแล้วก็ spool นะครับ spool สำรองก็มีให้มาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคู่มือนะครับคู่มือของทาง Seasir เขานะครับ อ่ะคู่มือแผ่นไดอะแกรมนะครับ บอก number รหัส จุดต่างๆเอาไว้ service รอกนะครับ กล่องนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับนี่นะครับสีดำด้านแต่ว่าที่กล่องเนี่ยไม่ได้บอกสเปคไว้นะครับก็เดี๋ยวผมพูดไปอธิบายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็บอกสเปคไปพร้อมกันเลยนะครับผมอ่ะเปิดมานะครับ อ่าผมแกะมาเนี่ยตัวนี้จะเป็น spool ลึกนะครับ spool ลึก ในถุงใส่รอกก็จะเป็นนะครับ อ่า spool ตื้นนะครับ spool ตื้นเดี๋ยวให้ดูตัวรอกกันก่อนนะครับผมตัวรอกนะครับก็ ภายนอกเนี่ยทำสีนะครับ สีบรอนซ์นะครับบรอนซ์เงินนะครับบรอนซ์เงินนะครับ ด้านข้างนะครับเป็นโลโก้ โลโก้คล้ายๆดาบนะครับแล้วก็มีปีกนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สกรีนชื่อเป็น รุ่นนะครับ Commando นะครับ Commando นะครับอ่านี่จะเป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าตัวรอกค่อนข้างเบานะครับค่อนข้างเบาเลยนะครับ นะครับ นี่ด้านข้างนะครับผมอ่านะครับแขนเป็นคาร์บอนนะครับแขนเป็นคาร์บอนสเปคเนี่ยรอบจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม เจ็ดจุดหนึ่ง ลูกปืนนะครับนี่ลูกปืนก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับอ่าหกบวกหนึ่งตลับนะครับหกบวกหนึ่งตลับกำลังเบรกของรอกตัวนี้ก็จะอยู่ที่เก้ากิโลกรัมนะครับน้ำหนักนะครับน้ำหนักก็ อ่า หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดกรัมนะครับถ้าใส่เป็น spool ตื้นแต่ถ้าใส่เป็น spool ลึกเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกรัมนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ body นะครับเขาบอกว่า body และ main gear นะครับเฟืองด้านในเนี่ยเป็นวัสดุที่นำเข้ามาจากประเทศเยอรมันนะครับอ่านะครับก็จะเป็น body ฝาข้างเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับการหมุนนะครับการหมุนของรอกตัวนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะหมุนลื่นนิ่มและก็เบามือนะครับนี่หมุนลื่นนิ่มเบามือมากนะครับ ความลื่นของ spool ตื้นนะครับอ่ากดปุ๊บ spool ก็มีการไหลนะครับ นี่นะครับ อ่าอันนี้ spool นะครับ ก็ถือว่าลื่นพอ ใช้ได้เลยนะครับลื่นเลยนะครับ อ่านะครับ อ่ะแล้วก็ หน่วงนะครับมีทั้งหมด ห้าเบอร์นะครับหน่วงมีทั้งหมดห้าเบอร์ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีคลิกเสียงมาให้นะครับ อ่ามีมาให้พร้อมเลยนะครับ กำลังเบรกเก้ากิโลนะครับ นี่นะครับก็ถือว่า ดีไซน์นะครับดีไซน์สวยงามนะครับดีไซน์สวยงามเลยนะครับผม ก็ถือว่าสเปคค่อนข้างครบนะครับค่อนข้างครบนะครับ อ่ะ ตัวนี้จะเป็น spool ลึกนะครับ spool ลึก ครับเดี๋ยวถอด spool มาให้นานาดูนะครับถ้าจะเปิดฝาหน่วงนะครับตรงนี้จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ close open นะครับอ่านะครับ อ่านี่ผมเปิดไว้นะครับ ฝาหน่วงนะครับผมนี่ครับ spool ตื้นนะครับให้นานาดูนะครับ spool ตื้นกับ spool ลึกนะครับก็แตกต่างกันชัดเจนนะครับสีนี่สีมันออกอ่าสีออกเทาๆนะครับ เทาๆนะครับ ก็สีสวยไปอีกแบบนึงนะครับ spool ดีไซน์สวยงามนะครับผมผมชั่งน้ำหนักนะครับให้นานาดูก่อนนะครับเอาน้ำหนักของตอนใส่ spool ลึกนะครับน้ำหนักตอนใส่ spool ลึกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดแปดนะครับก็ถือว่าตรงสเปคนะครับที่บอกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกรัมนะครับเดี๋ยวมาดูน้ำหนักของ spool ตื้นกันนะครับสเปคบอกว่าน้ำหนักอยู่ที่ทั้งรอกนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดกรัมนะครับอ่าอันนี้ได้เครื่องชั่งผมได้หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้านะครับก็ อ่าเบากว่าสเปคอีกนะครับเดี๋ยวไปต่อกันนะครับผม จุดแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของฝาปรับหน่วงก่อนกับแม่เหล็กนะครับก็แม่เหล็กเนี่ยจะให้มาทั้งหมดห้าเม็ดนะครับห้าเม็ดอ่านะครับแล้วก็ลูกปืนด้านในนะครับผม อ่านะครับลูกปืนด้านในเนี่ยเขาให้นะครับลูกปืน เอ็น เอ็ม บี นะครับเกรด Japan แท้นะครับผมก็ตรงนี้อ่า มันถอดไม่ออกนะครับแต่ว่าขนาดของลูกปืนเนี่ยก็จะอยู่ที่สามคูณสิบคูณสี่มิลนะครับมาตรฐานนะครับทั่วไปนะครับ ของ อ่ารอกแบรนด์ที่มาจากจีนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถอดลูกปืนนะครับ อ่า ของแกน spool มาให้น้าๆดูด้วยนะครับนะครับ ลูกปืนในแกน spool นะครับนี่นะครับ ลูกปืนนะครับสแตนเลสนะครับ ก็ วงในอยู่ที่ห้ามิลนะครับ วงนอกอยู่ที่สิบมิลนะครับ ขนาดความหนาก็จะอยู่ที่สี่มิลนะครับ เมื่อกี้ผมลืมชั่งน้ำหนัก spool นะครับ spool ตื้นนะครับ spool ตื้นอยู่ที่ เก้าจุด สอง กรัมนะครับ spool ลึกนะครับอยู่ที่ สิบสามจุดสาม กรัมนะครับอ่ะต่อไปก็เดี๋ยวจะไปดูพวก แขนหมุนกันนะครับอ่านะครับ มาดูแขนหมุนกันนะครับ ก็วัสดุเป็นอ่าคาร์บอนนะครับ แล้วก็สกรีน อ่าแบรนด์ของ Seasir นะครับ แกนนะครับอ่าขนาดของแขนหมุนที่ให้มาก็จะเท่ากับ เก้าสิบห้า มิลนะครับ เก้าสิบห้า มิลอ่าครับเดี๋ยวดูข้างในนะครับว่าเขาให้ลูกปืนมาครบหรือเปล่านะครับ ใน knob นะครับเขาให้เป็น bush มานะครับ ให้มาสี่ตัวนะครับ แต่ว่าก็หาเปลี่ยนไม่ยากครับ knob ครับ อ่าวงในนะครับก็จะเป็นสี่มิลนะครับ วงนอกจะเป็นเจ็ดมิลนะครับ ความหนานะครับก็อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับมิลนะครับ นะครับ แล้วก็ knob นะครับก็จะเป็นอ่าเป็นยางนะครับ เป็นยางนะครับ ยางก็ค่อนข้างที่จะเหน็บมือพอใช้ได้นะครับอ่าเหน็บมือพอใช้ได้ Star Drag นะครับอ่านะครับ Star Drag ก็เป็นวัสดุคาร์บอนเหมือนกันนะครับ คลิกเสียงของ Star Drag นะครับจะเป็นเฟืองตัวนี้นะครับที่สร้างคลิกเสียงทำงานร่วมกับตัวด้านในนะครับผม ปุ่มปรับคอนนะครับผมก็ มีคลิกเสียงมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดันแกน spool นะครับ เพราะว่ารอกรุ่นนี้เป็น spool แกนสั้นมานะครับ นี่ครับ อ่านะครับ เดี๋ยวจะเปิดรอกรุ่นนี้มาพร้อมๆกันภายในนะครับ ให้นานาดูนะครับ นี่นะครับ ผมเปิดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นภายในของเจ้ารอกรุ่นนี้นะครับ ผมมีการไล่เบาหลายจุดเลยนะครับ มานะครับ ตรงนี้จะเป็นลูกปืนกันตีกลับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาให้ลูกปืนอ่า ลูกปืนใต้ปุ่มปรับคอน spool มาด้วยนะครับ เดี๋ยววัดตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับ ผมใต้ปุ่มปรับคอน spool นะครับ วงในจะอยู่ที่ห้ามิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ สิบมิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่สี่มิลนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะมีลูกปืนนะครับ อีกหนึ่งตลับนะครับ ลูกปืนประคองเฟืองพิเนียน วงในอยู่ที่แปดมิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่สิบสี่มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่สี่มิลนะครับ อ่ะมาดูเจ้าห้องเครื่องนะครับ ของเจ้ารอกตัวนี้กันนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ใช้อลูมิเนียมนะครับ เกรดไล่เบาหมดเลยนะครับนี่ตั้งแต่อันนี้แผ่นกดนะครับ แผ่นกดเบรกนะครับนี่ครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ชุบแข็งนะครับ เปิดมาก็เจอนะครับ แผ่นเบรกคาร์บอนนะครับ ผมอ่านะครับ แผ่นเบรกคาร์บอนก่อนแผ่นแรกนะครับ ขนาดของแผ่นเบรก ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ ความกว้างรัศมีวงนอกนะครับ สามสิบ มิลนะครับ เดี๋ยวเรียงกันก่อนแผ่นเบรกแผ่นใหญ่นะครับ อ่านะครับดูนะครับไอ้นานาดูแผ่นเบรกคาร์บอนนะครับ เป็นแผ่นแผ่นเบรกคาร์บอนแบบแห้งนะครับแบบแห้งนะครับแบบแห้ง อ่ะต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็น แผ่นชุดคลิกเสียงนะครับเฟืองนะครับ อ่ะถอดให้นานาดูนะครับ นี่นะครับก็จะมีร่องเฟืองนะครับสำหรับ สร้างเสียงนะครับ ปึ๊บถัดไปนะครับก็จะเป็นแผ่นคาร์บอนอีกแล้วนะครับผมนี่แผ่นที่สองนะครับแผ่นคาร์บอนแท้นะครับ แผ่นใหญ่นะครับแผ่นใหญ่เลย แล้วก็ ตัว เขาควายนะครับสร้างคลิกเสียงครับเดี๋ยวนี้เป็นรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะแปลกลงเรื่อยๆนะครับ แปลกขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวสร้างคลิกเสียงนะครับนี่ครับเป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ หน้าตานี่มันจะคล้ายกับ ที่อยู่ในใต้ spool รอกสปินนิ่งนะครับ ถัดลงไปอีกนะครับผมก็จะเป็น แผ่นกดนะครับนี่แผ่นกดผ้าเบรกนะครับ อีกแผ่นหนึ่ง แล้วก็ถัดลงไปก็จะเป็น แผ่นเบรกคาร์บอนอีกแล้วนะครับผมอ่านะครับ แผ่นนี้จะหนาหน่อยนะครับแล้วก็ ถัดลงมาก็จะเป็น เฟืองนะครับของรอกรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมรื้อให้หมดเลยดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวมาดูเฟืองกันนะครับใต้เฟืองก็ให้แผ่นคาร์บอนมานะครับมานะครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวล็อกนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวรื้อทีเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็มาดูเฟืองรุ่นนี้กันก่อนนะครับไฮไลท์นะครับของเจ้าเฟืองรุ่นนี้นะครับผม ให้นานาดูกันชัดๆนะครับ อ่านะครับก็ เป็นเฟืองที่ ผมเข้าไปดูในสเปคนะครับของเจ้ารอกรุ่นนี้เขาบอกมาโรงงานเขาบอกมาว่าเป็นเฟืองที่ นำวัสดุนะครับอลูมิเนียมที่นำเข้ามาจากประเทศเยอรมนีนะครับเอามากัดกลึงเป็นเฟืองนะครับขึ้นรูปเป็นเฟืองนะครับก็ งานเฟืองนี่ถือว่าซี่เฟืองอะไรก็เรียบร้อยดีมากนะครับเรียบร้อยดีมากเลยนะครับส่วนเฟืองพิเนียนนะครับส่วนเฟืองพิเนียนก็จะเป็นทองเหลืองนะครับผมนี่นะครับ ทองเหลืองก็จะเป็นเกรดงานที่ดูแล้วมันก็ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับเสานะครับเสารอกนะครับผมก็นี่เลยครับเป็นวัสดุนะครับอลูมิเนียมนะครับผมชุบแข็งนะครับชุบแข็งแล้วก็เจาะรูตรงกลางเพื่อลดน้ำหนักนะครับเจาะถึง ตรง ใกล้ๆเฟืองเลยนะครับ สุดสุดนะครับ ด้านในเจาะสุดนะครับ แล้วก็ใต้เสานะครับ ก็จะมีลูกปืนมาให้พร้อมเลยนะครับผมปืนประคองเฟืองพีเนียนนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็เขาจะให้มาเลยโดยที่เราไม่ต้องไปอัพเพิ่มนะครับ ซึ่ง ซึ่งนะครับก็สามารถใช้ร่วมกับลูกปืน ซี อาร์ บี บี ของทางไดว่าได้นะครับ ขนาดเดียวกันนะครับ ขนาดก็จะอยู่ที่วงในแปดมิลนะครับ วงนอกนะครับ สิบสองมิลนะครับ แล้วก็ความหนานะครับ สาม ความหนา สามจุดห้า มิลนะครับ ใช้ร่วมด้วยกันได้เลยขนาดขนาดเดียวกันนะครับ ขนาดเดียวกันนะครับ กับลูกปืน ซี อาร์ บี บี ของทางไดว่านะครับ แป้นกดนะครับ แป้นกดนี่ free spool นะครับ ก็จะมีสปริงลังไว้ทั้งบนและล่างนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู ชุดเกียร์สายกันนะครับชุดเกียร์สายนะครับ ผมก็จุดแรกนะครับ ก็จะเป็นตัว line guide นะครับ line guide เป็นเซรามิกนะครับ ผมเป็นรูปกรวยนะครับนี่นะครับ ด้านในก็จะเป็นวงกว้างนะครับ เวลาเราส่งสายเนี่ยทำให้สายออกได้ อิสระมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ด้านนอกจะเป็นวงแคบนะครับ เพื่อในการเก็บเรียงสายนะครับ ก็ ออกแบบได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวครอบนะครับ ตัวครอบเฟืองตัวหนอนนะครับ ผมฝั่งนี้นะครับก็จะมีบุชนะครับ นี่นะครับบุชนะครับ ถ้าน้าอยากจะไปอัพเป็นลูกปืนนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้นะครับ วงในจะอยู่ที่สามมิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ หกมิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็เขาควายนะครับ ผมเขาควายเป็นโลหะมาให้นะครับ เฟืองนะครับ เฟืองตัวหนอนนะครับ ก็มีบุชมาให้นะครับ หนึ่งตลับนะครับ ไม่มีลูกปืนมานะครับ แล้วก็เฟืองตัวหนอนเนี่ย วัสดุนะครับ เป็นอลลอยน้ำหนักเบานะครับ กัดกลึงนะครับ ผมอันนี้ตรงนี้ผมชอบนะครับ <laughs> บุชเฟืองตัวหนอนไปอัปเกรดเป็นลูกปืนนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดนี้น่าจะเท่ากับ ลูกปืนในใน knob เลยนะ วงในสี่มิลนะครับ วงนอก เจ็ดมิลนะครับ ความหนา สองจุดห้า มิลนะครับ ก็เท่ากับลูกปืน knob นะครับ เท่ากับลูกปืน knob ครับ ก็โอเคนะครับสำหรับการรีวิวผ่ารอกเบสหยดน้ำตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของค่าย Seasir นะครับ รุ่น Commando นะครับ ผมก็ ถือได้ว่าในราคานี้นะครับ ให้ของมาขนาดนี้ผมว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ก็เอามาผ่ารีวิวให้กับน้าๆนะครับ ได้ รับชมกันนะครับ ผมถ้าใครสนใจเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้ คลิปวิดีโอนะครับ ในคอมเมนต์แรกนะครับ ให้นาๆนะครับ ได้ ไปสั่งซื้อกันนะครับ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ชอบสีนี้นะครับ อ่า ดีไซน์แบบนี้นะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะไปลอง test ตีทั้ง spool ตื้น spool ลึกดูนะครับ ว่า อ่า ระบบหน่วงของเจ้ารอกรุ่นนี้เนี่ย ทำได้ อ่า ดี มากน้อยขนาดไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปที่ไป test รอกตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ